แล้วเอาใส่ไว้ในกล่องก็ได้
แม่ถ้าแม่จะกินเนี่ยว่าไปสั่งโกหยวนกินดีกว่า
แล้ว โอ้ยมันจะใจหา
เสร็จแล้วยัง
ใส่ไว้ในกล่องยังไม่ได้ต้องถ่ายวิดีโอเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูป
มันต้องสั่งเอาเองแหละ สั่งในร้านนี้แล้ว
โอ๊ก เดี๋ยวก่อนโอ๊กเพิ่งไปกินในตรงนี้มาเสร็จโอ๊กยังจะกินโกยวนอีกโอ้
เออ
ไม่ใช่
โหโอ๊ก
หมายถึงอะไรกินเอาไปซื้อไว้กินตอนเย็นไง
โอ้ ไม่ใช่นี่มันกี่โมงแล้ว
โมไม่ได้ไปกินอะไรเลยตะกี้มันนั่งกินสไปซ์ขวดนึงเอง
แล้วมึงไปนั่งกินทำไมที่เขาอ่ะ บ้าเปล่าเนี่ย
ก็ที่เขากินไอ้นี่ไปไง ผมไม่ได้กินข้าวนะตะกี้
ไม่กินข้าวก็ไม่ต้องกิน
อ๋อแต่อันที่มันที่มันขาดอีกทีนึงมันสั้นกว่าอันนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่แตก
ทางที่ใช่ เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ขอดูได้ไหมอะ
จะมีสบายใจที่สุดคือเวลาที่เขามาบะโอบะกับพี่ยงนะมึงคิดผิดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ยงมันเต้นสิบสองคนแล้ว
ขอแค่ลูกหลานบ้านเจียเชื่อฟังและทำตามก็พอแล้ว เพราะพวกเขาโดนข่มขู่จากเขาสังหาร
ว่าถ้าเกิดว่ามันเกินร้อยเนี่ยน่าน่าสงสัย